อย่างยิ่งต้องบอกเลยว่าสถาบัน พยายามที่จะรณรงค์ในเรื่องของโครงการสร้างสำนึกพลเมืองดี ซึ่งก็เป็นหนึ่งส่วนที่สถาบันทำมาตลอด 25 ปีเต็มนะครับสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่เรามองเล็งเห็นประโยชน์ของเด็กเยาวชนของประเทศชาติ ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการฝึกอบรมโครงการพลเมืองดี เพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ให้องค์ความรู้กับน้องๆ แล้วก็ในส่วนของเทคนิคและวิธีการ โดยเฉพาะการเลือกจังหวัดของสถาบันพระปกเกล้า ปีงบประมาณนี้สถาบันเลือก 14 จังหวัด เป็น 14 จังหวัดที่สถาบันเลือกในเบื้องต้น ในการที่จะทำงานเกี่ยวกับสร้างโครง
โรงเรียนวรนารีเฉลิม
นะครับ แล้วก็คุณครูทุกท่าน
การฝึกอบรมในครั้งนี้
อยู่จังหวัดสงขลาเคยมาดูแล้วบ้าง
การรับฟังการบรรยาย การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบรรยาย การกรรมพรานนท์อนุสรณ์ 7 โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์
คงได้มีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติม และสิ่งสำคัญ
คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ค่ะ
มา
สมบูรณ์คุณกัญญาค่ะ
เฮ้ยน้ำเสียงโทนเดียวกันเลย แล้วเดี๋ยวเรารู้ที่เราก็ค่อยมาหยิบ ในสองข้อนี้แจมกันที่ในโรงเรียนเห็นตรงกันไหม เลือกเอาข้อที่ชัดเจนจับต้องได้
สงขลานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมายนะครับพวกเรามีทั้งเขาทะเลนะครับทะเลสาบสงขลาหรือว่าทะเลชลทัศน์หาดชลทัศน์นะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งในตัวเมืองสงขลานะครับหรือว่าในตัวเมืองหาดใหญ่เนี่ยก็มี แหล่งท่องเที่ยวนะครับต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นแหล่งรวบรวมวัฒนธรรมต่างๆของสงขลานั่นเองครับ นะเหมือนข้างหน้าจะเป็นไอติมโอ่ง ใช่ครับส่วนสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็ถ้าคนที่มาเที่ยวสงขลาก็น่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหรือว่าหาดโพหินที่จะเป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสงขลานั่นเองคิดว่าถ้าสมมติว่าเปรียบสงขลาเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยผมอยากจะแนะนำเป็นน่าจะเมืองเก่าสงขลาครับเมืองเก่าสงขลาเนี่ยแตกแยกเป็นถนนนครนอกนครในแล้วก็ถนนนางงามอีกนะครับเป็นสามสาย ซึ่งสามสายเนี่ยมีทั้งพหุวัฒนธรรม เป็นรูปธรรมนามธรรมแล้วก็มีวัฒนธรรมต่างๆประเพณีนะครับของสงขลาที่อยากจะนำเสนอเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ ไปวันนี้เลยนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของ อำนาจ ของแต่ละส่วนของประเทศไทยครับไม่ว่าจะเป็นตุลาการนิติบัญญัติ หรือว่าแบบพวกตรากฎหมายต่างๆในประเทศไทยครับได้ไปปรับใช้กับการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนได้ครับในส่วนนี้ ฟังอาจารย์วิทยวัฒน์บรรยายแล้วนะครับก็พวกเราเนี่ยก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจในประเทศไทยต่างๆนะครับซึ่งพวกเราคิดว่าตรงนี้นะเราสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ได้ใน ประชาธิปไตยภายในโรงเรียนของพวกเรานั่นเองครับนานทีเนี่ยจะมีโอกาสเข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็พวกเราเนี่ยด้วยความที่พวกเราทำงานเป็นตัวหลักแล้วก็เป็นแกนนำของ โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นตัวแทนจากนักเรียนก็คือคณะกรรมการนักเรียนนั่นเองครับซึ่งพวกเราเนี่ยมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาภายใต้สถาบันพระปกเกล้านั่นเองครับ
โรงเรียนวรนารีเฉลิม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในสงขลานะคะ แล้วก็อยากจะฝากถึง การผลักดันสงขลาเป็นมรดกโลกค่ะ ผลักดันศิลปวัฒนธรรม และก็สถานที่ท่องเที่ยวในสงขลาค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นมรดกโลกค่ะ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในสงขลานะคะ มีถนนนครนอกนครในที่เป็น เมืองเก่าของสงขลาค่ะ ที่ได้รับฟังบรรยายมานะคะ เรื่องประชาธิปไตยหรือว่าเรื่องต่างๆ สิทธิและประโยชน์เสรีภาพอะค่ะ
ครับ
นี่ สำหรับหนูนะคะ หนูคิดว่าในโรงเรียนของเราอะค่ะ ควรมีการผลักดันเรื่อง สิทธิเสรีภาพของคนในโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่ เป็นต้นแบบของโรงเรียนอื่นค่ะ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการ ผู้นำเยาวชนพลเมืองดีนะคะ แล้วก็รู้สึกยินดีมากเพราะว่าโครงการแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆ
นะครับวัตถุประสงค์ก็คือเราอยากที่จะรณรงค์และสร้างองค์ความรู้ให้กับเด็กเยาวชนในหลาย ๆ จังหวัดนะครับเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้แล้วก็พยายามที่จะปรับพฤติกรรมของเด็กเยาวชนให้มีความเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาตินั้นวัตถุประสงค์ก็คือการให้องค์ความรู้แล้วให้เทคนิคและกระบวนการในการคิดแก้ไขปัญหา ตัวประเมินผลโครงการก็คือเด็กที่ผ่านการกระบวนการอบรมแล้วเนี่ยเราจะใช้เวลาในการที่จะกลับไปทำงานต่อที่โรงเรียนนะครับเพราะว่าเราให้เทคนิคและกระบวนการในการคิดถึงประเด็นของปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดของตัวเอง เพราะการให้ความรู้ในครั้งนี้เนี่ยเราจะพยายามให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นกษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขกระบวนการในการที่จะปรับพฤติกรรมตัวเองให้มีความเป็นพลเมืองใช้คุณลักษณะของความเป็นพลเมืองดี5ประการนะครับแล้วก็คิดวิเคราะห์ถึงปัญหาที่เป็นผลกระทบกับพื้นถิ่นพื้นที่ของตัวเองแล้วหลังจากนั้นอีก3เดือนเนี่ยเราก็จะมาติดตามงานว่าเด็กได้ทำกระบวนการงานที่เขาคิดไว้หรือไม่ยกตัวอย่างงานโครงงานที่เราเคยมีในจังหวัดที่เราผ่านมาเราได้ทำงานที่เพชรบุรีไปแล้วนะครับที่อยุธยาไปแล้วมันโครงงานก็เช่นเหมือนกับเด็กเยาวชนก็จะพยายามจะทำโครงงานเรื่องของการโครงการรักแม่น้ำเพชรบุรีอย่างนี้เป็นต้นคือเป็นการที่ให้เด็กเขาเห็นประเด็นปัญหาแล้วก็รู้จักที่จะแก้ปัญหาของพื้นถิ่นพื้นที่เขาเองอย่างนี้เป็นต้นหรือในส่วนของอยุธยาลพบุรีเขาก็จะไปคิดถึงการรณรงค์ให้คนใช้ดินสอพองซึ่งบางทีเราอาจจะมองข้ามไปดินสอพองก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับแต่อาจจะละเลยไปแล้วที่ไม่มีการใช้แล้ว อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เด็กเขาคิดและเห็นปัญหา หรือล่าสุดที่เป็นเชียงรายเนี่ยเด็กในส่วนนั้นก็จะมองถึงว่าเขาจะปรับภูมิทัศน์เพื่อ รองรับการท่องเที่ยว เช่นการเขียนภาพฝาผนังเพื่อรณรงค์ให้เกิดการเหมือนมีมุมถ่ายรูปสำหรับให้นักท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้น วันนี้ก็จะเป็นงานโครงการที่สะท้อนถึงการที่มองในแง่คิดว่าเด็กรู้จักคิด รู้จักแก้ไขปัญหาในส่วนของท้องถิ่นท้องที่ของตัวเอง เมื่อเขาเติบใหญ่เป็นอนาคตเขาจะเป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติ ในการมองถึงนโยบายสาธารณะของประเทศที่จะร่วมกันแก้ปัญหาแล้วก็ให้บริการกับภาคประชาสังคมได้เป็นอย่างดี อันนี้คือ